สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ ทำห้องซ้อมปาระเบิดใน Counter Strike Global Offensive ก่อนอื่นนะครับคุณต้องมี ไฟล์ config นะครับหรือก็คือคำสั่งเซตให้ห้องนั้นเนี่ยเป็นปาระเบิดก่อนนะครับเป็นห้องสำหรับ ปาระเบิดไม่จำกัดอะไรประมาณนี้นะฮะสิ่งที่ต้องทำก็คือ คุณจะต้องมีไฟล์ config อยู่หนึ่งไฟล์นะครับซึ่งไฟล์ config คุณก็หาได้จาก คุณเข้า Steam มา กดที่คุณสมบัติหรือ property นะครับตามภาษาแล้วก็ แหล่งไฟล์แล้วก็ดูค้นหาข้อมูลไฟล์นะครับภาษาไทยมันน่าจะอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ CS:GO นะฮะแล้วก็ ซี เอฟ จี แล้วก็เนี่ยครับหา type ที่มันเป็นไฟล์ของ config อะ ซี เอฟ จี นะครับ ก๊อปมาก็ได้ครับอันไหนสักอันหนึ่งที่มันเป็นไฟล์ ซี เอฟ จี นะอย่างเช่นผมวันนี้ผมจะก๊อปมาอันนี้แล้วกัน เอ ไอ ก๊อปมาแล้วก็วางไว้ข้างนอกก็ได้นะครับแล้วก็ edit with notepad นะฮะคลิกขวา edit with notepad นะครับ notepad แบบไหนก็ได้นะครับให้มันเปิดแล้วเปิดอ่านไฟล์ได้อะ แล้วเราก็ต้องมีโค้ดชุดคำสั่งของ nade ของการปาระเบิดนะครับซึ่งผมจะทิ้งไว้ให้ด้าน description นะครับแต่ว่าของผมนั้นมีแล้วผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ซึ่งผมเอาไว้คือคืออันนี้ นี่คือชุดคำสั่งทั้งหมดนะครับ เอาคำสั่งที่เราก๊อปมาเนี่ย วางทับลงไปปุ๊บ Ctrl C Ctrl V ไปนะฮะ ลากคุมแล้วก็ Ctrl V วางมันลงไป เสร็จแล้วก็เซฟนะครับปุ๊บปุ๊บ พอเซฟนะฮะปุ๊บอ่าเซฟเสร็จปุ๊บพอเราเปิดดูที อ่าคำสั่งมันจะเป็นแบบเดิมละ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เราเป็นไฟล์อะไรที่แบบเราจำได้ P ตัวเดียวอะไรงี้ให้มันไม่ซ้ำกันอื่นนะครับ เสร็จแล้วนะเราก็ ลากไฟล์เจ้าตัวเนี้ยที่เราเพิ่งเซตมาเนี่ย นะครับไปใส่ไว้ในที่เรา browse ไว้ ไปใส่ไว้ในที่ที่เราลงเคาน์เตอร์ไว้นะก็คือที่เดิมเลยนะครับ ซี เอฟ จี เนี่ยฮะลากมันลงไปเลย บ้าเนี่ยฮะยี่สิบสอง เท่านี้คุณก็จะทำห้องปาระเบิดได้แล้วครับผมเสร็จแล้วเราก็ลองเข้าเกมไป เมื่อเราเข้ามาหน้าเกมแล้วนะครับ ให้คุณเปิดคอนโซลนะฮะสำหรับใครที่เปิดคอนโซลไม่เป็นนะครับผม ให้ไปที่ตั้งค่านะฮะไปที่หมวดเกมนะฮะแล้วก็ เนี่ยครับ Enable Developer Console นะฮะหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็น เปิดใช้งานผู้พัฒนา คอนโซล แล้วก็ไอ้วงเล็บตัวหนอนอะไรสักอย่างเนี่ยปรับให้เป็นใช่นะครับ yes เสร็จแล้วก็มาที่คีย์บอร์ดกับเมาส์นะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับผม Toggle Console นะภาษาไทยไม่แน่ใจปรับเป็นตัวอะไรก็ได้ครับที่มันถนัดแล้วไม่ซ้ำกันอันอื่นนะครับ แล้วก็เปิดคอนโซลขึ้นมาปั๊บ พิมพ์ map นะฮะแล้วก็ด่านที่เราอยากจะเล่น เช่นอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น D D U S ทู แล้วกันนะฮะถ้าอยากเล่น Mirage ก็ Mirage อะไรประมาณนี้ D D U S ทู ปุ๊บผมเข้าไป เข้ามาเราก็เลือกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เปิดหน้าต่างคอนโซลอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ exec แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับที่เราเซฟไว้ตะกี้ อย่างเช่นของผมตะกี้เซฟไว้ ยี่สิบสอง ก็กด ยี่สิบสองปุ๊บ มันก็จะรัน CODE ทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์นั้นนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราซื้อระเบิดแล้วก็ปาระเบิดได้อย่างไม่จำกัดแล้วนะฮะ แต่ว่ามันยังมีบอทอยู่ใช่ไหม เราก็บอทคลิกไป เรียบร้อยจบนะครับ เราก็วิ่งปาได้เลยนะฮะ set smoke ปาได้เลย นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย